บัตเตอร์ไฟแม่งมันพอๆกับบัตเทิลไฟแหละ
เสีย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมใน Facebook นะฮะ เกมอะไรสักอย่างนะฮะ นั่นแหละ
Yeah
ส่วนเกมนี้จะให้ไปด้านล่าง description นะฮะเออเรามาเล่นกันเลยดีกว่าเนี่ย
yeah yeah
นี่ฆ่ามันเน่ะฆ่ามันนี่ เดี๋ยวเราจะเป็นคนนำเองนะฮะ
เออเก็บตังค์หน้าที่ของเรารวยเราเก็บตังค์
อันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคุณโอ๊ตกับเอ่อ
เราหน้าบัตเตอร์ไฟ
ใครวะ โอ๊ต คุณโอ๊ตกับใครครับ คุณโอ๊ต
มันเขียนอะไรวะโอ๊ตกับคุณโอครับ
นี่ นี่ครับ คุณโอ๊ตกับคุณอู๋นะ
ทำไมเพื่อน
นี่นี่นี่
บัตเตอร์ไฟตูม
นี่
ทำไมคุณโอ๊ตตัวเบลอเลย
ฮิว ฮิวเยอะกว่า ฮิวเยอะกว่า
โอ้ยหนาวเฮ้ยมันมีเห็ดมาริโอด้วย
เอ้ยเอ้ยแต่ถ้าถ้าเกมนี้มันมีฮิวเลือดก็ดีนะ
อย่าบัตเตอร์ไฟเห็ดมาริโอโคตรเท่เลยเว้ยอืมเห็ดมาริโอเอากินเห็ดเด็กกินไอ้หนูกินเห็ด
ดูแผลเลยดู
กดพลัง
อีบีระเบิดตูม
โอ้โห
อ้าวหลุดเลยอ่ะ
<laughs> โอกากจุงเบยหลุดแล้ว
ไม่ตอบกินเค้ก
อันนี้ก็เป็นด่านแรกแล้ว แต่เราเลเวลยี่สิบแล้วนะ เราจะมาเล่นเป็นเพื่อนกับเด็กน้อยทั้งหลายนะ อีอี
เกี่ยวกับอีกแล้วนะ
เหมือนรู้สึกจะไม่ได้ยินเสียง
โอ้ยช่วงนี้ไม่สบาย
นี่ นี่ เป็นไงล่ะ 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 โอ๊ตมึงทำอะไรอะไอค้อนทุบพลังไงนั่นนะ
กระดาษกินเค้กอ่ะ
นี่ครับ เราจะมาเจอกับบอสในด่านแรกนะ กากมากๆเลยอะโอ้โห
โอ้ยหนาวแค่นอ
<laughs>
แต้มแต้ม
อะไร
ยืนยืนอยู่นิ่งๆเลยเดี๋ยวจัดการเอง
โอเค โอเค เดี๋ยวจะช่วยไอ้นี่นะ จะช่วยรอบอะ
ไอพวกเน็ตดีทั้งหลายระวังตัวไว้เถิด
เดี๋ยวช่วยจัดการตัวเล็กให้ เดี๋ยวช่วยจัดการตัวเล็กให้
อ่า
เล่นจอยด้วยนะ
มาครับ มาครับ
เอาเล่นจอยเหรอกูเห็นมึงเล่นด้วยคีย์บอร์ดไอ้สัตว์
ขอโทษกูผิดเอง
มา กูฟันนัดเดียว
กดหน้าจอใหญ่กันนะ
ฟัน ฟันนัดเดียวครับ ฟันนัด โอ๊ตโอ๊ตไปเอาของไป เอาของ
โอ้ยเราเป็นเด็กดีอะนะเราไม่ค่อยจะชอบรังแกใครเท่าไหร่เคลียร์กันเองละกันนะ
ไม่มาเอาของครับ
เฮ้ยสมบัติข้าเอาด้วยสมบัติสมบัติ
เวลอัพแล้ว
เยสเวลอัพเวลเราเวลเราอย่ามั่วเถอะ
เวลกูยี่สิบครับ
มวยมันมากเลย
กูบอกว่าเวลมึงอะอัพแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหลุด้
เย ดูเวลคนละชั้นกันแล้วครับ
เย็ดได้ถ้วย
ดูเวลครับ โอ๊ตห้าครับ คุณแค่สองครับ ผมยี่สิบแล้ว <laughs>
โอ้ยอย่ามาอวดเถอะ
เอาไม่อยากจะแอคก็เหรอเฮ้ยโอ๊ตมึงได้อะไรวะไอ้คอนนี่เหรอ
แอด แอด
เออ power สิบแปดนี่วะยี่สิบเจ็ด
กุญแจกุญแจอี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 เอ้ยถ้าข้าได้ขวานมาใส่เลยตัวซี
อ่าเราจะไปเล่นด่านไหนต่อโอ๊ต เดี๋ยวด่านสองก็ได้ ด่านโอ๊ตโอ๊ตมึงเข้าเล่นก่อนเลยเดี๋ยวจอยมา
อ่ะจอยจอยเข้ามาจอยเข้ามา
โอเค โอเค
จอยมา
จะเข้าของใครอ่ะโอ๊ตหรือใคร
เฮ้ยให้กูปิดเซิร์ฟไมค์เฮ้ยโอ๊ตให้กูปิดเซิร์ฟไมค์ครับเลยไหมเนี่ยมันเกะกะเนี่ย
เออปิดเลย
เออเกะกะ
มัน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่รอกันเลยอ่ะ
รบกวน ไปไปช่วยไอโอ๊ตฆ่าเลยไป
โอ๊ตอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไอ้อู๋เขาเขียนอะไรวะ
มันมันจะมีชื่อขึ้นอยู่เว้ยว่ามึงอยู่ไหนกันบ้าง
กิน อะไรวะ
เฮ้ยมีใครเข้ามาวะ
ถาม
ใครไม่เข้ามาวะคนหนึ่ง
กินกับ ไข่มุก
สองคน
อีเมล เออถามไปเถอะ
มันต้องเติมเว้ยไอตัวพวกเนี้ย ไม่ไม่งั้นเราก็ต้องทำเออเก็บเงินไปเรื่อยๆอะแต่ลำบากไอ้เหี้ยเติมง่ายกว่าเยอะเลย
ขวานใหม่ครับโคตรแพง นี่เหรอ
นี่
เหี้ยมึงได้จากเกาะไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ยตัวใครมาถือกระทะวะแม่งเท่ดีวะ
ครับอ๋อไอตัวเมื่อกี้เหรอ
ใคร
เฮ้ยแล้วคุณจอยเข้ามายังเนี่ยคุณจอยเข้ามายัง
เออ จอยมาแล้วเนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้จักเลยสักคน
ตัวไหน ไอตัวส้มๆอะครับ
เอ้ยออกก่อนดีกว่า
จอยออกออกออกมาแล้วจะมีจอยเหมือนเดิมเมื่อกี้อันเมื่อกี้จอยเข้ามา
จอยอ่ะกดเข้าจอยแล้วเนี่ยมันเขียนให้กดโอเคก็กดโอเคตามไปดิดดิดเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
จอยมาที่ผมอะ
อยู่
ข้างล่างอะ
เออจอยแล้วก็กด จอย
แล้วมันจะไปไหนกันเนี่ยวะโอ๊ต
เนี่ย
มึงจะไปไหนกันครับ
อันอันที่ อันที่อยู่หน้าไอหัวกะโหลกอันนึงใช่ไหม
ผมผมเป็นรูปไมค์ครับอะเป็นรูปไมค์ครับอะ
ใช่ไหม รู้แล้วแต่ว่ามันต้องอยู่เมืองที่หน้าหัวกะโหลกจุดหนึ่งใช่ไหม
มั้ง
อยู่หนึ่งทับหนึ่งหรือหนึ่งทับอะไรเนี่ย
หนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งหรือหนึ่งขีดอะไรอ่ะ
หนึ่งขีดอะไรวะ ไม่เก็ตวะ
มันมันจะขึ้นอยู่อ่ะเนี่ย
เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตออกใหม่สงสัยห้องจะเต็มหรือเปล่าวะไม่น่าใช่วะ เอาเดี๋ยวผมเปิดห้องอะ
โอ้ดิกา
ห้องสองอะโอ๊ตมาห้องสอง ห้องที่สอง
จอยไม่ง กดจอย
เปิดมาแล้วมาเลยจอยครับจอยมาเลยครับ
จอยมาแล้วเนี่ย
นี่เรียบร้อย เออมันต้องอย่างนี้สิสัตว์แม่งเย็ดเตะมึงมึง
อ๋อเฮ้ยมามาทำอะไรเว็บวับเฉย
คนเต็มเลยแต่
เราอยู่กับพวกนั้นป่ะเนี่ย
กูช่วยอัพให้พวกมึงอะ
เฮ้ยไปไม่เคยรอพวกเนี้ย
อยู่กับพวกไอ้นี่เหรออยู่กับพวก โอ๊ตเหรอ
อืม
ใช่
แต้ม
อะไรอะไรเฮ้ยแหลกไว้อะ
สับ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 นี่ไม่แบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะ เอ้ยมันติดแล้ววะมันติดอ่ะ โอ้ no อ้าวกูนะ โอ้ใครมันทำกูกูเจ็บ
มามาตามมาดีครับจะเดินอยู่ตรงนั้นกันสองคนเหรอครับ อ้าวโอ๊ตไม่จอยเข้ามาวะ
จอยไม่ได้คนเต็ม
คิตโต
เอ้ยอยู่ไหนกัน I have you ไม่เจอ
อ่า ชื่ออะไรธนากรเดี๋ยวไปหาครับ อยู่งั้นก่อน
เอามาเจอแล้วเอ้ยมาไป
เออมาแล้ว ช่วย อ่าผม
มาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ไอ้น้อง
ผมอ่านั้นคุณนำเลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยข้างหลังเองครับ วิ่งไปเลยครับ ตามสบายครับ
ได้ ได้เลย
ไปเลยอะ ให้คุณนำหน้าเลยครับ
เดี๋ยวรู้เลย
รู้ลงรู้เลยมึงตายแน่ๆครับ
โคตรสุภาพบุรุษให้น้องตามก่อน
<laughs> เอาก็กูอยากเออ แบบอยากให้เด็กได้เวลบ้างอะ
เออขอบคุณขอบคุณโอ้กูจะขอบคุณหรือกูจะอะไรดีเนี่ย
เพราะว่ามันมีหลายคนไง มันมีหลายคนมันแย่งกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่มึงมึงทำอะไรครับ ไอตัวเมื่อกี้ มึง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 ทำอะไรมึงทำอะไร
มันฟันกันได้ด้วย
นี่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 
เอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ กดออกก่อนไม่สน
โอ้โอ้ไฟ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 
คน อ้าวค้างเออมาเล่นไมค์ครับกันเถอะ
โอ้กำลังมันอย่าเพิ่ง อื้อหือ บอกตรง
เดี๋ยวรอไมค์ครับ จะจับความได้
โอ้โอ้มันมัน
อะไร
ว่าเกมนี้มันเป็นแนวแบบ ฮาๆนะ
ฮะ
เกมนี้เป็นแนวแบบแม่งเอาฮาอย่างเดียวจริง
เอา อะไรนะ เล่นไมค์ครับกันเถิด
เออตาย คลิปนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับ เราก็
สวัสดีครับ
ครับผม
เอาฮาอย่างเดียว เอาฮาอย่างเดียวก็ต้องจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับ
ไม่ครับไม่ครับจู
เออ ไปก่อนละบ๊ายบาย